ลดเหตุการณ์แอบถ่ายห้อง แม่บ้านทำความสะอาดไม่ตรงเวลา ลูกค้า late เวลาเช็คเอาท์ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปค่ะ ด้วยระบบ Energy Saving Model GE หนึ่งสามสอง Advance ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับผัดฉาอีกแล้วนะคะกับ Great Lock Channel ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะผัดฉาจะพาทุกท่านนะคะมาทำความรู้จักกับระบบคีย์การ์ดตัดไฟในห้องพักโรงแรมกับ Energy Saving Model GE หนึ่งสามสอง Advance นั่นเองค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะหลักการทำงานของระบบไฟนะคะก็คือคีย์การ์ดนะคะจะเปิดไฟได้นั้นค่ะ จะต้องถูกตีเช็คอินผ่านระบบโปรแกรมได้ถูกห้อง และที่สำคัญต้องถูกช่วงเวลาด้วยนะคะ และเมื่อถึงเวลาการเช็คเอาท์ค่ะ การ์ดจะทำการตัดไฟแบบอัตโนมัตินั่นเองค่ะ ซึ่งระบบไฟรุ่นนี้นะคะจะมาพร้อมกับรีเลย์ หกสิบสอง แอมป์ค่ะ แบ่งออกเป็น สาม circuit ด้วยกันนะคะ สิบหก แอมป์แรกสำหรับแสงสว่างค่ะ สิบหก แอมป์ที่สองสำหรับปลั๊ก และ สามสิบ แอมป์ที่สามนะคะสำหรับแอร์หนึ่งเครื่องไม่เกิน สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู ค่ะ แนะนำนะคะในส่วนของลายปลั๊กนะคะให้ทำการแยกปลั๊กนะคะกับตู้เย็นแบบต่อตรงนั่นเองค่ะ ข้อดีนะคะสำหรับระบบไฟรุ่นนี้นะคะ ติดตั้งง่ายประหยัดเวลาที่สำคัญไม่ต้องเดินสายไฟให้ยุ่งยากไปยังหน้า front นั่นเองค่ะ สอง มีโปรแกรมนะคะในการควบคุมการตีเช็คอินและการตีเช็คเอาท์นะคะ สามารถดู report ได้ด้วยค่ะ สาม โปรแกรมนะคะสามารถกำหนดระยะเวลาและประเภทของการ์ดได้ค่ะทำให้การ์ดของแม่บ้านไม่สามารถใช้งานได้ เรียกได้ว่าป้องกันการทุจริตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ทางเรานะคะมีทีมงานไว้คอยดูแลสำหรับลูกค้าทุกท่านที่สนใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแฟนเพจ Facebook ค่ะ ไลน์ หรือว่า YouTube นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะผัดฉาก็ได้บอกข้อมูลนะคะกับ GE หนึ่งสามสอง Advance กันไปพอสมควรแล้วสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจมีข้อมูลที่จะสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ตามข้างล่างตรงนี้เลยค่ะ วันนี้หมดหน้าที่ของผัดฉาแล้วต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ